ช่วยให้หน้าขาวไหมหน้าอาสมัยก่อนนะคะ กับหน้าอาตอนนี้นะคะ ช่วยให้หน้าขาวไหม ทำไมแล้วทำไมไปอยู่กลางแดดได้อะคะ มีส่วนทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นทำไมไปอยู่กลางแดดได้ อยู่กลางแดดได้ค่ะ เพราะเราไม่ได้ใส่กรดลอกหน้ากัดหน้าให้หน้าดูขาวนะคะ เราให้ผิวของเราซ่อมแซมตัวเองให้แข็งแรงจะได้ไม่ต้องการเม็ดสีมาบังแดด สิ่งนั้นนะคะที่ใช้ก็คือสารสกัดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็คือ GIGAWHITE อันนี้แปลว่าอะไรคะ white
ขาวค่ะ
ขาวขึ้นนะคะขาว GIGAWHITE คือดอกไม้ 7 ชนิดนะคะ ที่เขาจะไปช่วยซ่อมแซมผิวนะคะ ฟื้นฟูผิว ผิวเราที่มันดำเนี่ยเด็กๆเขาไม่ค่อยดำเพราะผิวเขาแข็งแรง พอฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงแล้วเนี่ยรอยดำเม็ดสีอะไรต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเอามาช่วยบังแดดนะคะ ร่างกายก็จะผลิตเม็ดสีน้อยลง ผิวก็จะดูกระจ่างใสขึ้น ไออันที่มีอยู่แล้ว